แต่คนซื้อก็อยากได้ของถูกคนขายก็อยากได้แพงเป็นเรื่องปกตินะ
<chuckles> ใช่ค่ะใช่
มันก็ต้องหาจุดลงตัวกัน
เรื่องปกติ ทำไมถึงชื่อเต็นท์รถบรรทุกดีดีคะ
ก็เลยฮะ ก็ ตอนนั้นน้องชายจะทำเพจก็ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรดี ก็น้องชายถามให้เฮียจะเอาอะไรดีอะรถใหญ่รถอะไร
<chuckles>
รถบรรทุกดีๆไหมเฮียบอกแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมก็มีอย่างเงี้ยแล้วภาษาอังกฤษก็ง่ายได้ลงตัวดีดีภาษาไทยก็ดีดีอ่ะดีก็ดีวะ
แล้วทำไมถึงได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเต็นท์รถบรรทุกอะคะมีที่มาที่ไปยังไงเอ่ย
เรามันจนนะ
<chuckles>
เราก็ไม่อยากมาเป็นตาแป๊ะแก่ๆเฝ้ารักมันไก่
ค่ะ
ก็ต้องเราไม่ไม่มีสมบัติไง คนอื่นเขารวยกันเราก็ ไม่อยากให้น้องนุ่งเพราะเรา ยังไงพี่น้องเรามันจนน่ะนะ แต่ก็อยากเปลี่ยนตัวเองเพราะเราพออายุมากแล้วแรงกำลังมันก็ถดถอยอะ ก็หางานที่มันใช้สมองทำ เป็นพ่อค้า
อืม
ดีกว่า
ธุรกิจนี้ดำเนินมานานแค่ไหนแล้ว
เพราะ ถ้าทำจริงๆอ่ะถ้าเริ่มทำเปิดร้านจริงไม่เกินห้าปี
ไม่เกินห้าปีก็คือเป็นเต็นท์รถไม่เกินห้าปีใช่ไหมคะ
เป็นเต้นเนี่ยห้าปีนอกนอกนั้นก็คือ sideline เจอคันก็จับคันเจอคันก็จับคันทุนเรามันน้อยอ่ะ
อืม อ๋อ
ทุนหลักหมื่นมันก็เติบโตหลักแสนต้องใช้เวลาเป็นสิบปีกันนะเพื่อเติบโตได้ถึงล้าน
อืมค่ะ แล้วจุดเด่นของเต็นท์รถบรรทุกดีๆเลยอะค่ะคิดว่ามีดีกว่าเต็นท์อื่นๆยังไงบ้างคะ <chuckles>
มันไม่มีดีหรอก มีแต่ มีแต่บริการเท่ากัน ใส่สูทผูกไทกับใส่กางเกงขาสั้นขับเบนซ์กับขับกระบะเก่าๆบริการเท่ากัน
อื
ผมไม่ให้เครดิตใครดีกว่ากันหรอก
ม
เพราะเขาเอาเงินมาให้ผมเท่ากัน
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกใช้เว็บไซต์ Truck to Hand คะ
เท่าที่ผมมองนะ <coughs> น่าจะดับต้นๆของเมืองไทย
อื
แล้วก็ใช้ง่าย
ม ใช้ง่ายค่ะ
คือชาวบ้านจับต้องถึง
แล้วของพี่ประเมศเป็นสมาชิกเหรียญทองมาหลายปีทำไมถึงตัดสินใจต่อสมาชิกเหรียญทองอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
มันเป็นการเช่าเช่าเต็นท์ที่ราคาถูกมั้ยเปิดเต็นท์ในเว็บไซต์ในอากาศ
อืม
นะก็ประหยัดคน
ประหยัดคน
เนี่ยอืมนะ
เป็นรถบรรทุกดีๆนี่ตอนนี้มีบริการอะไรบ้างอะคะเดี๋ยวให้พี่ประเมศ
ก็ ขายรถมือสองครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับปรุงตัวถังตามที่ลูกค้าลูกค้าต้องการก็คือสมมติว่ารถมาตามสภาพเนี้ยนะ
ค่ะ
เอ่อต้องการรถที่พร้อมใช้เราเก็บทั้งภายในภายนอกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเปลี่ยนยางเช็คระบบครบวงจร
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้
อืม
นะไม่ใช่ว่าซื้อรถแล้วต้องไปซ่อมต่อไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วก็เรามีการบริการหลังการขายเอ่อในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยเรายังดูแลให้อยู่
<chuckles> อื
ทั้งเครื่องแล้วก็ช่วงล่างตัวถังเนี่ยหลังจากนั้น
ม
ถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่มีอู่ซ่อม ถ้าไปที่อื่นแล้วซ่อมแพง เข้ามาที่ร้าน ตีราคาก่อนซ่อม
ค่ะ
ลูกค้ารับราคาได้เราซ่อมให้เลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ประเมศอะค่ะพาเดินชมรอบๆเต็นท์
ได้ได้ได้อันนี้อันนี้คือตัวอย่าง รถที่รอส่งมอบลูกค้านะครับ
อืม
เป็นตู้สิบบานนะ ลูกค้าเจ้าเดียวนะครับจองไว้สองคัน
เราไว้สองคันเลยนะคะ
นะครับอันนี้คือรถรอส่งมอบลูกค้าต้องการสีแบบไหน เราจัดการให้เลย
เราเลือกสีได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ลูกค้าบอกว่าสีเนี้ยโฉลกกับเขาบอกมาเลยเราทำให้เลยครับเนี่ยรถเราก็มีหลากหลายมีรถดัมรถเครนมีหมดฮะ ที่ลูกค้าสั่งจอง กำลังไล่เก็บสีอยู่ขึ้นตู้ อันนี้ทีมงานออกแบบ อันนี้ลูกค้ามาดู มาช้อปปิ้ง
อ๋อ
อันนี้คือนี่นี่ฝ่ายออกแบบ
อ๋อเป็นฝ่ายออกแบบ
เห็นลายเป็นอะไรอันนี้คือรอส่งมอบลูกค้า เนี่ย
แต่ว่างานดูเนียบมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ฮะ
สีแบบสวยเลย
เนี่ย รถเนี่ยมันเป็นตู้เก่าภายในเนี่ยโดนกระแทกแล้วมันช้ำ
อ๋อ
เราก็จัดการรื้อแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นแผ่นพื้นแผ่นภายในให้หมดเลยเก็บงานพ่นสีทำใหม่หมดเลยอันนี้อยู่ระหว่างเก็บเก็บงาน
ค่ะ อ๋อ เก็บงานคันนึงนี่ใช้เวลานานหรือเปล่าคะประมาณกี่กี่เดือน
ใช่ ก็ประมาณสักยี่สิบวันนะ
ยี่สิบวัน
ใช่
แล้วนอกจากรถบรรทุกแล้วเนี่ยค่ะของพี่ประเมศยังมีร้านข้าวมันไก่เนาะที่เราได้คุยกันไว้
ก็ทานไปแล้วลองลองติชมว่าอร่อยไม่อร่อย
โอ้อร่อยมากค่ะ นอกจากข้าวมันไก่แล้วนี่เรามีขายอะไรบ้างอะคะ
ก็มีข้าวมันไก่มีขาหมู แล้วก็ ไก่ทอด
ไก่ทอด
ใช่
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาซื้อนี่เป็นลูกค้าประจำหรือเปล่าคะพี่ประเมศ
ลูกค้าประจำครับแล้วก็มี walk in มามั่งแล้วก็ลูกค้าจากทางเพจมั่งจากทางเว็บไซต์ทักทูแฮนก็มีหลากหลายฮะ
อืม ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสต็อกรถนะคะ
ใช่สต็อกรถเนี่ยเก็บเช็คระบบเช็คอะไรล้างเครื่องล้างอะไรพวกนี้
อ๋อกว่าจะรู้ข้อมูลรถบรรทุกเยอะขนาดนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
โอ้
<laughs>
เรียนรู้มาตั้งแต่ ยี่สิบปีอะ
ยี่สิบปี
มาทำแค่ห้าปี
อ๋อเรียนรู้ยี่สิบปีแล้วก็ทำห้าปีที่เปิดเป็นรถ
ใช่ ทางร้านเราตั้งอยู่ ริมถนนพระรามสองกมสิบห้าฝั่งขาเข้านะฮะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปใน Google Map ก็พิมพ์คำว่ารถบรรทุกดีๆมันก็จะขึ้นเลย
ค่ะ
นะเบอร์ติดต่อก็จะเป็นศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ ลองถ้าเกิดว่าจะดูสินค้าก็ลองเข้าไปที่เพจรถบรรทุกดีๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณทางเว็บไซต์ทักทูแฮนนะที่ให้เกียรติจริงๆนะยินดีครับ
ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ประเมศมากนะคะที่ให้โอกาสทางเราแล้วก็เพื่อนๆชาวทักทูแฮนนะคะได้มาสัมภาษณ์แล้วก็
ครับผม ได้ได้ครับ
ดู อะไรหลายๆอย่างที่เต็นท์นี้เนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่อะค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกัน
ฝากเนื้อฝากตัวเช่นกันค่ะแล้วก็คลิปหน้านะคะ
<laughs> น้องใหม่ ครับ
เราจะไปเยี่ยมเต็นท์ไหนก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ